ยังจำกันได้ไหม อดีตพระเอกดังช่องเจ็ด ชีวิตล่าสุด อู ภาณุ กลับใต้เลี้ยงไก่ปลูกผัก ทำอาชีพนี้ไม่ง้อดารา ในวัย สี่สิบหก ปี แฟนละครยุค เก้าสิบ จะต้องรู้จักพระเอกมากความสามารถลุคเข้ม อย่าง อู ภาณุ สุวรรณโณกันอย่างแน่นอน ต้องบอกเลยว่าตอนนั้นเขาหล่อและดังมากๆ เป็นพระเอกเบอร์ต้นๆของวิกหมอชิต ประกบนางเอกตัวท็อปมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอั้มพัชราภา ชมพู่อารยา นุ่นวรนุช กาลเวลาเปลี่ยนอะไรๆก็เปลี่ยนเช่นเดียวกันกับหนุ่มอู ในวัย สี่สิบหก ปี ส่วนผลงานในวงการเรื่องล่าสุด รักในรอยลวง ออกอากาศเมื่อเดือนกรกฎาคม ทางช่องเจ็ด เมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมของหนุ่มอู ภาณุ พบว่าเจ้าตัวชอบใช้ชีวิต ใช้เวลาไปกับการท่องเที่ยวพักผ่อน ไปตามสถานที่ต่างๆในประเทศไทย